เบื้องลึกของยาฆ่าเชื้อที่อาจยังไม่เคยมีใครบอกคุณ ถ้าพูดถึงยาฆ่าเชื้อ หลายคนรู้จักดี แต่ถ้าถามว่าฆ่าเชื้อ ฆ่าเชื้ออะไร หลายคนน่าจะยังไม่ทราบ เชื้อโรคที่ทำให้เราเจ็บป่วยได้มี สาม ชนิดหลักๆ คือ แบคทีเรีย ไวรัส และเชื้อรา การรักษาจำเป็นต้องจำเพาะเจาะจงตามชนิดของเชื้อโรค สิ่งที่คุณอาจไม่เคยรู้เกี่ยวกับยาฆ่าเชื้อข้อแรก คือ ไม่ว่าคุณจะติดเชื้อแบคทีเรียหรือไวรัส สุดท้ายยาฆ่าเชื้อที่ได้มาจากร้านขายยาไหนๆก็ตาม ยานั้นคือยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียเสมอ เพราะยาฆ่าเชื้อไวรัสเป็นยาที่ไม่มีวางขายทั่วไป ต้องได้รับจากโรงพยาบาลเท่านั้น และสิ่งที่คุณอาจไม่เคยรู้เกี่ยวกับยาฆ่าเชื้อข้อที่สอง คือในขณะที่ยาฆ่าเชื้อที่มีขายทั่วไป คือยาฆ่าเชื้อแบคทีเรีย แต่การติดเชื้อส่วนใหญ่ในกลุ่มโรคไข้หวัด และโรคติดเชื้อท้องเสียเกือบทั้งหมด เกิดจากเชื้อไวรัส พอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมคะ ว่าเรากำลังกินยาผิดประเภท นอกจากไม่ช่วยอะไรแล้ว ยังทำให้เกิดเชื้อดื้อยาอีกด้วยค่ะ ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการกินยาฆ่าเชื้อ คนมักเข้าใจว่ายาฆ่าเชื้อกับยาแก้อักเสบคือยาตัวเดียวกัน เช่นเมื่อเป็นหวัดเจ็บคอ ก็มักจะหาซื้อยาแก้อักเสบมารับประทานเอง เพราะเข้าใจว่าไข้หวัดเกิดจากการติดเชื้อ จึงหาซื้อยาเพื่อให้หายไวขึ้น ซึ่งในความจริงแล้ว ไข้หวัดอาจเป็นได้ทั้งจากเชื้อไวรัสและเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งยาฆ่าเชื้อสามารถยับยั้งการเติบโตของเชื้อแบคทีเรียได้ แต่ไม่สามารถฆ่าเชื้อไวรัส แก้อาการอักเสบ หรือแก้ปวดลดไข้ได้ค่ะ ติดตามเอินเวย์ การแพทย์จีนสมัยใหม่ ช่วยให้คุณมีสุขภาพดีได้ทุกวันค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า